เยี่ยมจริงๆ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้หอยขมมานะครับ วันนี้ก็จะมาทำผัดหอยขมแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆครัวขาดเหลือนะครับ เริ่มต้นก็มาตัดตูดกันก่อนนะครับ จะได้ทานง่ายๆนะครับ แล้วก็มาทำเครื่องแกงกันครับเพื่อนๆ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ แล้วก็กระเทียมแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็เอาตะไคร้มาใส่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตำสักครู่นะครับ แล้วก็ใส่หอมแดงเข้าไปครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ตำให้แหลกนะครับเพื่อนๆ ก็ เครื่องแกงเราหมดครับวันนี้ก็เลยต้องซื้อต้องตำเองนะครับ <laughs> นี่หอยที่เราตัดตูดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาเครื่องแกงที่เราตำไว้ใส่เข้าไปเลยนะครับในเครื่องแกงของเราก็ขาดข่านะครับแต่ไม่เป็นไรครับครัวขาดเหลือครับ จากนั้นเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับเพื่อให้ความหวานนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ผงชูรสนะครับ จากนั้นก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ เกือบลืมครับผงปรุงรสด้วยครับ <laughs> แล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าเข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้แห้งเกินไปนะครับเพื่อนๆ ก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ แล้วก็เทลงไปเลยครับ
Wow.
ตอนนี้ก็ใช้ไฟค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนๆ ก็คนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เราก็จะเพิ่มน้ำมันหอยลงไปนะครับ เพื่อให้ น้ำของเรามันดูเหนียวข้นน่ากินนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เราก็เติมรสชาติตามต้องการครับเพื่อนๆ ก็อาจจะเพิ่มน้ำปลาก็ได้นะครับ เพิ่มน้ำตาลแล้วแต่เราชอบครับเพื่อนๆ ตอนนี้สังเกตดูหอยนะครับ ก็ฝาเริ่มเปิดแสดงว่าหอยสุกนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เอาใบกะเพราเตรียมไว้นะครับ เป็นใบกะเพราป่านะครับ ที่เราเก็บมาจากเขาด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแบบง่ายๆสไตล์ครัวขาดเหลือครับ ผัดง่ายๆแต่ก็อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ครับเพื่อนๆมาครับ ทานข้าวด้วยกันครับ
อืม อร่อย เยี่ยมจริงๆ
รสชาติที่ออกมาก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับเพื่อนๆ อร่อยมากๆครับ ต้องลองนะครับเพื่อนๆ ท่านไหนที่เคยกินก็คงจะรู้ครับว่ามันอร่อย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ